สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาหมดทุกท่านทุกคน มื้อนี้ก็มาพบกับบ่าวสมจิตอีกเช่นเก่าเช่นเคย ทักทายสบายดีกันคือเก่าพี่น้อง มาตรงเวลาเป๊ะคือเก่าพี่น้อง หลังจากที่บ่าวสมจิตทำกับข้าวรับประทานอาหารข้าวเสร็จสิ้นกะลงมาทำคลิปพี่น้อง ถือว่าอากาศก็ดีแน่ช่วงนี้พี่น้อง อันมื้อนี้กะมืดฝนครึ้มๆอยู่พี่น้อง แต่กะบ่ตกฝน กะบ่ถึงกับว่าแดดเนาะ ก็ถือว่าก็พอดีเฮ็ดเวียก มื้อนี้ก็ถือว่าอากาศดีพี่น้อง สมจิตก็มานั่งอยู่เนี่ย อยู่ข้างสวนพี่น้องเอ้ย มาทำคลิปทักทายสบายดี FC คือเก่าพี่น้อง กะเป็นจั่งใดพี่น้อง กะอยู่ทางฝั่งไทยต่างประเทศเป็นจั่งใดอากาศในช่วงนี้ พายุบ่เข้าบ่เนาะ ทางฝั่งลาวก็ถือว่าพายุก็ผ่านผ่าไปแล้วพี่น้อง กะบ่แฮงพี่น้อง พอดีพอแต่ฮู้จักว่ามันกะแฮงผิดปกติกว่าฤดูฝนในทั่วไปเนาะ อาจจะเป็นปลาย ปิดปลายมันของพายุนะ มื้อนี้สมจิตกะสิพา FC มาเบิ่งคลองไทย หรือว่าโครงการ การวางแผนการขุดคลองไทย ระหว่างทะเลอันดามันหาอ่าวไทยเนาะพี่น้อง โดยมีความยาว 135 กิโลเมตร แล้วก็ความลึกประมาณอยู่ 30 เมตร แล้วก็ความกว้าง 400 หา 500 เมตรเนาะพี่น้อง แล้วก็มีว่าใหญ่พอสมควรของ สำหรับคลองไทยก็ถือว่าเพิ่นมีแนวคิดริเริ่มในการขุดค้นตั้งแต่ 340 ปี สำหรับคลองดังกล่าวแม่นมีแนวคิดเริ่มตั้งแต่สมัยพระเจ้าพระนารายณ์มหาราช ตั้งแต่เนิ่นนานเนาะพี่น้อง จะมีแผนการขุดระหว่างทะเลอันดามันหาอ่าวไทย คลองดังกล่าว ถ้าได้ดำเนินการเจาะจะผ่านหลายจังหวัด โดยเฉพาะแม่นจังหวัดตรัง กระบี่ นครศรีธรรมราช และกะสงขลา ถ้าคลองไทยสำเร็จ ถือว่าสามารถยืดหยุ่นเวลาได้ถึง 1,250 หา 1,350 กิโลเมตร สำหรับอันงบประมาณในการดำเนินการเด้อ โอ้โห มีหลายพี่น้อง มีถึง 2 ล้านล้านบาท โอ้โห เป็นทุนอันมหาศาลในการลงทุนก่อสร้าง แต่ก็คุ้มค่ากับทุนที่เสียไป เพราะว่างบประมาณดังกล่าวที่เสียในการสร้างคลองดังกล่าว แต่ว่ารายรับตามที่เพิ่นคาดคะเนว่าได้ถึง 20 ล้านล้านบาทเนาะพี่น้อง โอ้โห ปัจจุบันนี้ก็พี่น้องชาวไทย หรือว่านักวิศวกรชาวไทยเพิ่นก็มองเห็นถึงอันตลาดฮองรับ หรือว่าความสะดวกสบาย โดยเฉพาะแม่นจะมีโครงการสร้างรถไฟ One Belt One Road เนาะ หรือว่ารถไฟไทยจีนเนาะพี่น้อง ถือว่ากรุงเทพหาหนองคาย หนองคายหาเวียงจันทน์ ละเวียงจันทน์หาคุนหมิง หรือว่าแต่คุนหมิงหาสิงคโปร์เนาะพี่น้อง นี่ถือว่าโครงการสร้างทางรถไฟ ถือว่าถ้าเพิ่นเจาะหรือว่าขุดคลองไทยนี่สำเร็จ โอ้โห เม็ดเงินเข้าประเทศไทยอันมหาศาลเลย เพราะว่า บ่ว่าจะเป็นในอดีตหรือว่าปัจจุบัน สำหรับการขนส่งสินค้าทางเรือนี่ว่ามีความสำคัญเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันสามารถบรรทุกได้หลายกว่าเครื่องบินหรือว่าລົດເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເຮືອລຳໜຶ່ງນີ້ບັນທຸກອັນມະຫາສານ ເປັນຈັກຮ້ອຍໂຕນ ເປັນຈັກຮ້ອຍຕັນເນາະພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ຖ້າວ່າພີ່ນ້ອງຊາວໄທເພິ່ນສ້າງຄອງນີ້ສຳເລັດ ແລ້ວກະລົດໄຟໄທຈີນສຳເລັດ ກະຈະນຳເອົາສິນຄ້າແຕ່ອາເມລິກາ ຫຼືວ່າອາຟຣິກາມາຂາຍໃຫ້ຈີນໄດ້ ຫຼືວ່າຈະເອົາສິນค้าຈາກຈີນຜ່ານໄທ ຖືວ່າໄທກະໄດ້ສ່ວນຜົນປະໂຫຍດຈາກອັນທ່າເຮືອ ຫຼືວ່າຜ່ານການສຳປະທານຂອງຄອງໄທ. ກະຈັ່ງໃດກະໄປເບິ່ງຄລິບນຳກັນພີ່ນ້ອງ ຄລິບ FC คนไทยเพิ่นส่งมาให้บ่าวสมจิต สมจิตกะสิพาท่านผู้ชมมาเบิ่ง เบิ่งคลิปนี้จบแล้วก่อน จึงค่อยมาโอ้ลมกันอีกทีหลังเนาะพี่น้อง
การขุดคลองไทย และการพัฒนาพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้ หรือ Southern Economic Corridor หรือว่าย่อว่า SE เครื่องยนต์สำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศนะครับ การขุดคลองผ่านเส้นทางที่เรียกว่า 9A ที่มีระยะทางยาว 135 กิโลเมตร กว้างประมาณ 400 ถึง 500 เมตร มีความลึกประมาณ 30 เมตร ผ่านจังหวัดกระบี่ ตรัง นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลา ซึ่งคาดว่าจะช่วยย่นระยะทางการเดินเรือได้ 1,200 ถึง 3,500 กิโลเมตร และใช้งบประมาณในการดำเนินการ 2 ล้านล้านบาท
โอ้โห
คุณอมฤตบอกนะครับว่าหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้คลองไทยน่าสนใจอีกครั้งในเวลานี้ คือการเกิดขึ้นของเส้นทางสายไหมใหม่ หรือว่า Belt and Road Initiative ของประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ที่เป็นการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมทั้งทางบกและทางทะเล ที่จะเชื่อมโยงเส้นทางการค้าระหว่างทวีปเอเชีย ยุโรป และแอฟริกา แม้ว่าไทยจะไม่ได้อยู่บนแผนที่หลักของเส้นทาง BRI นะครับ แต่ว่าไทยก็นับเป็นส่วนหนึ่งของระเบียงเศรษฐกิจจีนคาบสมุทรอินโดจีน โดยโครงการที่ไทยกำลังร่วมมือกับจีนก็คือ เส้นทางรถไฟความเร็วสูง กรุงเทพ-หนองคาย และหนองคาย-เวียงจันทน์ ซึ่งมันจะไปเชื่อมต่อเข้ากับเส้นทางรถไฟความเร็วสูงคุนหมิง-เวียงจันทน์ และเส้นทางรถไฟคุนหมิง-สิงคโปร์ ที่มีแผนจะดำเนินการได้ ในด้านการคมนาคมทางทะเล การขนส่งสินค้าจากกลุ่มประเทศในทวีปยุโรปและตะวันออกกลางมายังประเทศจีน ญี่ปุ่น และเกาหลีใต้ เขานิยมใช้ช่องทางผ่านช่องแคบมะละกา ช่องแคบซุนดา และช่องแคบลอมบอก โดยเฉพาะช่องแคบมะละกาบริเวณประเทศอินโดนีเซีย มาเลเซีย และสิงคโปร์ ที่ถือเป็นเส้นทางเดินเรือที่สำคัญของโลก ปัจจุบันนะครับ เรือขนส่งสินค้าทั่วโลกถึง 40% ต้องใช้เส้นทางช่องแคบมะละกา เพื่อข้ามไปมาระหว่างมหาสมุทรอินเดียกับมหาสมุทรแปซิฟิก
โอ้
โดยช่องแคบมะละกาสามารถรองรับเรือเดินสมุทรได้เต็มที่ 100,000 ลำต่อปี แต่ว่าการคาดการณ์การเติบโตของเศรษฐกิจและการกระจายฐานการผลิตมายังกลุ่มประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทำให้คาดการณ์อีกว่า 30 ปีข้างหน้า จะมีจำนวนเรือสินค้าใช้เส้นทางนี้เพิ่มขึ้นถึง 4 เท่า หรือ 400,000 ลำต่อปี ซึ่งจะทำให้เรือสินค้าต่างๆ ต้องเสียเวลาในการเข้าคิวผ่านช่องแคบนี้ ดังนั้นสิ่งที่ประเทศไทยจะสามารถทำได้ก็คือ การสร้างทางลัดผ่านผืนแผ่นดินส่วนที่เป็นด้ามขวานของไทย ซึ่งกั้นระหว่างสองมหาสมุทรไว้นั่นเองครับ
โอ้
โดยคลองไทยจะช่วยย่นระยะทางในการเดินทางระหว่างอ่าวไทยกับทะเลอันดามันได้ 1,200 ถึง 3,500 กิโลเมตร ซึ่งหากคำนวณจากความเร็วมาตรฐานสากลที่กำหนดให้เรือเดินสมุทรแล่นผ่านช่องแคบได้ไม่เกิน 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คลองไทยจะช่วยย่นระยะเวลาได้ 2 ถึง 7 วัน
โอ้โห
ที่สำคัญครับ International Transport Forum หรือว่า ITF ประมาณการความต้องการการขนส่งทางเรือไว้ว่า ในปี 2030 จะเพิ่มขึ้นเป็น 1,095 ล้านตู้ และเพิ่มเป็น 2,177 ล้านตู้ในปี 2050 และถ้าการขุดคลองไทยทำได้ตามแผน ไทยจะถูกจัดเข้าไปอยู่ในระเบียงเศรษฐกิจทางทะเลของจีน ที่จะช่วยเพิ่มส่วนแบ่งสายการเดินเรือหลักของโลกได้ด้วย โดยปัจจุบันมีเพียงแค่จีน เกาหลีใต้ ญี่ปุ่น สิงคโปร์ และมาเลเซียเท่านั้นครับ ที่มีสายเดินเรือหลักทั้งหมด 11 สาย มาใช้พอร์ตคอลหรือเข้ามารับสินค้า ขณะที่ท่าเรือแหลมฉบังมีเพียงแค่ 5 สาย เนื่องจากอำนาจการผลิตสินค้าและการพัฒนาโลจิสติกส์ที่จะดึงสินค้าจากทั้งภูมิภาคเข้ามาที่ท่าเรือ ยังถือว่าน้อยกว่าประเทศอื่น และเราไม่อาจปฏิเสธได้ครับว่าท่าเรือแหลมฉบังก็ยังมีความเสียเปรียบอยู่มากในเรื่องจุดที่ตั้ง ที่ถ้าดูตามแผนที่ที่ท่าเรือแหลมฉบังอยู่ลึกสุดของอ่าวเลยครับ สายการเดินเรือจึงยังไม่มีความจำเป็นจะต้องวกเข้ามาเพื่อรับของตรงจุดนี้ คุณอมฤตวิเคราะห์ข้อมูลให้เห็นด้วยนะครับว่า หากมีการขุดคลองไทย และพัฒนาท่าเรือให้เป็นศูนย์กลางการถ่ายสินค้า ควบคู่ไปกับการพัฒนา SEC คาดว่าในปี 2030 ประเทศไทยจะมีปริมาณสินค้าผ่านท่า 15 ล้านตู้ ปี
โอ้โห
2040 คาดว่าจะมี 29 ล้านตู้ และจะเพิ่มเป็น 40 ล้านตู้ในปี 2050 แต่ถ้าเราดูสิงคโปร์ซึ่งก็คือแท่งสีน้ำเงินในกราฟนะครับ ปัจจุบันสิงคโปร์มีสินค้าผ่านท่าเรือแล้ว 36.9 ล้านตู้ และในปี 2040 ถึง 2050 ก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 115 ล้านตู้ จากการสร้างท่าเรือตูอัส ที่เมื่อสร้างเสร็จก็จะกลายเป็นท่าเรือขนาดใหญ่ และทันสมัยที่สุดในโลก นั่นจึงหมายความว่าแม้ไทยจะมีโครงการคลองไทย แต่เรากำลังพัฒนาประเทศใน 20 ปีข้างหน้า ให้ก้าวไปทันแค่วันนี้ของสิงคโปร์เท่านั้นเองครับ
โอ้โห
ขณะเดียวกันมาเลเซียก็จะขยับหนีห่างไทยไปเช่นกัน โดยปี 2030 จะเพิ่มขึ้นเป็น 41 ล้านตู้ และปี 2040 ถึง 2050 จะเพิ่มขึ้นเป็น 49 ล้านตู้ อย่างไรก็ตามครับ ตัวเลขนี้เป็นเพียงแค่การวิเคราะห์ข้อมูลของคุณอมฤตที่คำนวณเฉพาะปริมาณสินค้าเทียบท่าเรือ ยังไม่รวมค่าธรรมเนียมผ่านคลอง ค่าสัมปทาน และกิจกรรมทางเศรษฐกิจต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นบนพื้นที่ SEC โดยทางสมาคมคลองไทยได้ประมาณการรายได้จากค่าธรรมเนียมผ่านคลองไว้ว่า ในปี 2040 จะมีเรือใช้บริการผ่านคลองไทย 38,400 ลำต่อปี
38,400 ลำต่อปี
ซึ่งจะสามารถเก็บค่าผ่านคลองได้ถึง 81,534 ล้านบาทต่อปี
โอ้โห
และในปี 2050 จะมีเรือใช้บริการ 40,000 ลำต่อปี และมีรายได้จากค่าผ่านคลองถึง 85,065 ล้านบาทต่อปี คุณอมฤตย้ำนะครับว่าการขุดคลองไทยที่ใช้งบประมาณ 2 ล้านบาท หากเทียบกับการลงทุนของประเทศอื่น ตัวเลขนี้ถือว่าน้อยมากเมื่อเปรียบเทียบกับการเปลี่ยนโฉมประเทศไทย
โอ้
ด้วยการสร้างเศรษฐกิจก้อนหนึ่งขึ้นมาอีก แต่ถ้าเราไม่มีการลงทุน 2 ล้านบาทนี้ เราก็จะไม่สามารถสร้างอีก 20 ล้านล้านที่จะเติบโตขึ้นได้มาเป็น GDP per capita ถ้าไม่มีคลองไทยแน่นอนว่าเศรษฐกิจของประเทศจะยังคงโตอยู่บนฐานของการพัฒนา EEC และโครงการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังระยะที่ 3 รวมถึงได้รับผลพลอยได้จากการขนส่งสินค้าผ่านเส้นทาง BRI ทั้งเส้นทางรถไฟและทางเรือ จึงคาดว่าช่วงปี 2030 ถึง 2050 GDP ของไทยน่าจะโตประมาณ 3.5% แต่ถ้าหากมีคลองไทยคาดว่า GDP จะโตประมาณ 5.48%
โอ้โห
ในกราฟเส้นสีแดงก็คือ GDP ที่จะขยายตัวเพิ่มขึ้นกรณีที่มีคลองไทยนะครับ โดยปี 2030 GDP per capita จะเพิ่มขึ้นเป็น 11,807 ดอลลาร์สหรัฐ และปี 2050 จะก้าวกระโดดเป็น 35,589 ดอลลาร์สหรัฐ ส่วนกรณีไม่มีคลองไทยในกราฟคือเส้นสีเหลืองครับ ระบุว่าปี 2030 GDP per capita ของไทยจะอยู่ที่ 1,800 ดอลลาร์สหรัฐ และเป็น 25,775 ในปี 2050 แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นการเติบโตของการขนส่งสินค้าจำเป็นต้องอาศัยการพัฒนาอุตสาหกรรมในพื้นที่ด้วยนะครับ ซึ่งถือเป็นบทบาทของนิคมอุตสาหกรรมและการท่าเรือว่าจะออกแบบอย่างไร แต่เพื่อตอบรับกระแสโลก หากมีท่าเรือคลองไทยและ SEC การดำเนินงานควรตั้งเป้าเป็นอุตสาหกรรมที่มีความเป็นกลางทางคาร์บอน หรือว่า carbon neutrality ซึ่งทางพรรคไทยสร้างไทยเองก็มีข้อแม้เกี่ยวกับประเด็นนี้ด้วยครับว่า ต่อให้โครงการคลองไทยจะช่วยให้ตัวเลขทางเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นอย่างไร แต่ว่าถ้าผลการศึกษาเชิงลึกออกมาว่า มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมที่จะสร้างความเสียหายต่อธรรมชาติ หรือว่าระบบนิเวศอย่างถาวร หรือกระทบต่อการดำรงชีพของประชาชนในภูมิภาค พรรคไทยสร้างไทยจะเสนอให้หยุดโครงการนี้ทันที พร้อมกับเรียกร้องให้มีการศึกษาวิจัยเชิงลึกถึงความเป็นไปได้ในการขุดคลองไทย 9A เพราะว่าแม้ที่ผ่านมาจะมีการศึกษาแล้วหลายครั้ง แต่ว่ายังเป็นการศึกษาที่ไม่ละเอียดพอครับ ที่จะมาประกอบการตัดสินใจและก็พิจารณาว่าสรุปแล้วการขุดคลองไทยสามารถทำได้หรือไม่ บางส่วนมองว่าภาครัฐดูจะหันเหสนใจโครงการแลนด์บริดจ์ชุมพรระนองมากกว่า เพราะว่ามีจุดประสงค์เชื่อมฝั่งทะเลอ่าวไทยและอันดามันเหมือนกัน แต่ว่าใช้งบประมาณในการลงทุนน้อยกว่า ซึ่งไม่ว่าจะตัดสินใจเลือกทางไหน สิ่งที่ไม่รอเราคือเวลาครับ เหมือนที่บางคนนั่งเสียดายกันว่า หากมีการขุดคลองไทยได้สำเร็จตั้งแต่เมื่อ 100 ปีก่อน มันอาจรุ่งเรืองได้เทียบเท่ากับคลองสุเอซไปแล้ว
สำเร็จเสร็จสิ้น ก็ถือว่าเบิ่งคลิปก็ โอ้โห พี่น้อง การวางแผนสุดยอดพี่น้อง วิเคราะห์รายละเอียด เพื่อสิตัดสินใจในการลงทุนก่อสร้าง สำหรับคลองดังกล่าวนี่เนาะพี่น้อง เพิ่นก็มีการวางแผนมาหลายๆ ครั้ง ถือว่าแต่ 340 ปีขึ้นหลัง ระยะทางในการก่อสร้างนี่ 135 กิโลเมตร แล้วก็มีความลึก 30 เมตร แล้วก็มีความกว้าง 400-500 เมตร ก็ถือว่าลงทุนในการก่อสร้างถึง 2 ล้านล้านบาทเนาะพี่น้อง แต่ว่าถ้ามีคลองไทย GDP ของประเทศไทยจะขึ้นเป็น 20 ล้านล้านบาทเนาะพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นมูลค่าอันมหาศาล ถือว่าสร้างคลองเพื่อทำเงินแท้ๆ เนาะพี่น้อง ถ้าสร้างคลองไทยสำเร็จเนาะ ประเทศไทยจะมีรายรับในระดับที่ค่อนข้างสูง สะดวกสบายในการขนส่งสินค้า ถือว่าหลายๆ อย่างที่ได้รับ ถ้าว่าขุดคลองไทยนี่ได้สำเร็จเนาะพี่น้อง ถือว่าเป็นการวางแผนในระยะยาว แต่ว่าเพิ่นก็มีแผน ดูจากแผนการที่เพิ่นลงทุนแล้วว่าลงมือสำรวจหั้นกะ รู้สึกว่ามั่นใจเลยกับความรอบคอบ ความละเอียด เพื่อจะลงมือ ถือว่าเพิ่นเคยสำรวจมาถึง 20 กว่าครั้งเนาะพี่น้อง แต่ก็ยังบ่ทันลงมือ แต่มีแผนว่าจะลงมือในหม่อๆ นี้เนาะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นการวางแผนเพื่อให้สำรวจตรงประเด็น แล้วก็เพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบแก่ระบบนิเวศ หรือว่าประชาชนให้ได้น้อยที่สุดเนาะพี่น้อง ก็ถือว่ายินดีนำพี่น้องชาวไทย ถ้าว่าเพิ่นขุดคลองนี้ได้สำเร็จ เพราะว่าคลองนี้ก็ แต่ถ้าว่าเพิ่นสันนิษฐานว่า แต่ถ้าว่าเพิ่นสร้างตั้งแต่ 100 ปีขึ้นหลังเนาะพี่น้อง ก็ถือว่าคลองไทยนี่ก็อาจจะเทียบเท่ากับคลองสุเอซในปัจจุบันนี้ก็แม่นแท้ เพราะว่าการเดินเรือ ถ้าว่ามีคลองไทย การเดินเรือก็ได้ลดเวลาจาก 2 หา 7 วันเนาะพี่น้อง ถือว่าระยะทางในการยืดหยุ่นเวลาก็ 1,200 หา 1,300 กิโลเมตร ถือว่ามันຫຼຸດส่ำใดเนาะพี่น้อง ถือว่าเวลาที่เสียไปจากการโค้งอันไปมาเล สิงคโปร์ เพื่อผ่านอันช่องแคบมะละกาก็ โอ้โห ถือว่าไกลพอสมควร ถ้ามีคลองไทยนี่ก็ถือว่าการขนส่งสินค้าไปสะดวกมาสบาย ก็เฮ็ดให้ประเทศไทยก็คือสิเจริญไปกว่านี้ ไปแบบกระโดดขั้นเนาะพี่น้อง ตามที่พิธีกรเพิ่นเว้ามาเนาะพี่น้อง ก็ถือว่ายินดีนำพี่น้องประชาชนไทย ถ้าสร้างคลองนี้สำเร็จก็ถือว่าประเทศไทยก็น่าจะเข้าสู่ประเทศพัฒนา และอาจจะเป็นตัวที่ 5 ของเอเชียเนาะพี่น้อง ก็ถือว่าดีใจล่วงหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวสมจิตก็สิขอจบคลิปเพียงนี้ ก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านทุกคนที่เข้ามาชมให้กำลังใจ อย่าลืมฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวสมจิตเด้อพี่น้องเด้อ สุดท้ายขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดี